เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนายวันชัยโอสุคนทิพย์ ท่านอัยการจังหวัดอุทัยธานีท่านสิทธิชัยธีระพรพานิชนะครับแล้วท่านผู้กำกับสืบเทียนชัยวิเศษเกรียงไกรนะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติท่านนายอำเภอท่านผู้ปกครองท้องถิ่นนะครับ ทุกท่านนะครับแล้วก็พร้อมด้วยชุนแล้วก็ที่สำคัญนะครับอยากให้พวกเราชาวอุทัยธานีตบมือให้กับสสเพื่อนบ้านนะครับซึ่งให้เกียรติกับพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านสสศาสตร์การประเสริฐนะครับ ครับกับผมชาดาไทยเศรษฐ์ในนามของตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นประธานจัดการแข่งขันศึกรวมน้ำใจชาวอุทัยธานีชนะภัยยาเสพติดปุ๋ยตานกห่างบวกเกียรติเพชรเจ็ดสีนะครับณเวที มวยชั่วคราวกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในวันชัยโอสกลทิพย์ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการแข่งขันในวันนี้การจัดมวยการกุศลในวันนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์อยู่ 2-3 ประการ นะครับก็คือเพื่อให้เยาวชนไทยห่างไกลจากยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะการเล่นกีฬามวยไทยนะครับซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ของชาติไทยมาตั้งแต่ บรรพบุรุษเรานะครับ 2เพื่อนำรายได้สนับสนุนศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดอุทัยธานี 3เพื่อนำนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงของเวทีมวยช่องเจ็ดสีมาให้พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้ติดตามชมกันอย่างใกล้ชิดนะครับการแข่งขันในวันนี้ขอขอบคุณคุณพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์หรือเฮชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เงินล้านของลุมพินีและสนามมวยช่องเจ็ดสีที่สนับสนุนคู่มวยจากช่องเจ็ดสีและก็ขอขอบคุณปุ๋ยตานกปากห่างที่สนับสนุนการจัดมวยในวันนี้และขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนสำคัญในการจัดมวยการกุศลครั้งนี้ศึกรวมน้ำใจชาวอุทัยชนะภัยยาเสพติดปุ๋ยตานกห่างบวกเกตเพชรเจ็ดสีจนงานครั้งนี้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ดีแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุทัยแล้วก็ผู้เข้าร่วมชมผู้มีส่วนร่วมทุกท่านนะครับแล้วโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับได้กล่าวเปิดการแข่งขันต่อไปครับ